วันนี้อาตมาจะมาแบ่งปันเคล็ดลับดับทุกข์ง่ายๆ สไตล์คนปล่อยวาง เคยไหม รถติดไฟแดง 1 นาทีเหมือนนานเป็นชาติ หัวหน้าบ่นทีเดียวใจสั่นไป 3 วัน นั่นแหละอาการยึดเกาะแน่นเป็นตังเม มีโยมคนหนึ่งมาปรึกษาอาตมาว่า หลวงพี่เจ้าคะ ทำไมหนูทุกข์จังเลย แฟนทิ้ง งานก็ไม่ก้าวหน้า อาตมาเลยถามกลับไปว่า โยมเอ๋ย แล้วโยมวางอะไรไปบ้างหรือยัง โยมทำหน้างง พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆ ยึดไปก็เจ็บเปล่าๆ เหมือนเรากำทราย ยิ่งกำแน่น ทรายก็ยิ่งร่วง ลองคิดดูสิโยม เรื่องที่ทำให้เราทุกข์วันนี้ อีก 1 ปี 5 ปี มันจะยังสำคัญขนาดนี้ไหม ฝึกวางใจเป็นกลาง มองทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่ปรุงแต่ง ไม่ตัดสิน แค่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง ลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ รถติดก็แค่รถติด หายใจเข้าลึกๆ ภาวนาในใจ พุทโธ พุทโธ หัวหน้าบ่นก็แค่คำพูด ปล่อยให้ผ่านไป แล้วเราจะพบว่าชีวิตมันเบาขึ้นเยอะเลย จำไว้ว่า ใจที่วางได้คือใจที่สงบ สุขใดเล่าจะเท่าสุขที่เกิดจากใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น เจริญพร